สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน สพร หรือ DGA ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรหลากหลายองค์กร ส่งต่อแอปทางรัฐให้กับประชาชน ในการอำนวยความสะดวกการเข้าถึงบริการภาครัฐ ถือเป็นช่องทางกลางในการเชื่อมบริการภาครัฐถึงประชาชน โดยแอปพลิเคชันทางรัฐ ให้คุณเชื่อมต่อภาครัฐได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งรัฐบาลก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะยกระดับทางรัฐให้เป็น Super แอปของประเทศไทย เพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนในทุกช่วงวัยที่จะเข้าถึงบริการต่างๆ จากภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นวัยแรกเกิด วัยเรียน วัยทำงาน หรือว่าวัยชราสำหรับตัวอย่างบริการที่น่าสนใจสำหรับประชาชนในวัยเด็กก็จะเป็นบริการตรวจสอบเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด วัยเรียนก็จะมีการตรวจสอบหนี้กยศ.สำหรับวัยทำงานก็จะมีบริการให้ตรวจสอบเงินในประกันสังคมได้ รวมถึงตรวจสอบเครดิตบูโรสำหรับวัยชราก็จะมีบริการตรวจสอบเงินสมทบชราภาพ นอกจากนั้นบริการที่สามารถจะใช้ได้ในทุกๆช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นบริการดูข้อมูลส่วนตัวของเราที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์ดูข้อมูลใบขับขี่ ดูข้อมูลใบสั่งตำรวจ ดูข้อมูลเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟ ซึ่งก็สามารถจะชำระค่าน้ำค่าไฟผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วย แอปพลิเคชันทางรัฐจะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ประชาชนคนไทยสามารถจะเข้าถึงบริการออนไลน์ของภาครัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วประหยัดปลอดภัย ลดขั้นตอนลดการใช้กระดาษตอบโจทย์สังคมยุค Digital ค่ะ
เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ แล้วก็ต้องทำงานออฟฟิศด้วยเมื่อก่อนนะคะ เวลาจะไปสำนักงานเขตหรือไปเช็คสิทธิ์ต่างๆอะค่ะ เป็นเรื่องยากมาก ต้องเสียเวลาทั้งวัน อีกทั้งรอคิวนานด้วยค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะ ตั้งแต่รู้จักแอปทางรัฐค่ะ ก็สะดวกง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเช็คสิทธิ์ประกันสังคม เช็คสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล หรือจะเช็คใบสั่งจราจรนะคะ ก็ทำได้ค่ะ สะดวกง่ายจริงๆค่ะ แอปทางรัฐเนี่ย
ส่วนตัวการเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเวลาว่างก็หายากมากๆค่ะ ยิ่งถ้าจะต้องติดต่อกับภาครัฐเนี่ยบอกเลยว่ายุ่งยากมากๆ ต้องเดินทางไปติดต่อกับสำนักงานพาณิชย์สำนักงานเขต แต่ตั้งแต่มารู้จักกับแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ บอกเลยว่าชีวิตง่ายขึ้นมากเลยค่ะ สามารถติดต่อภาครัฐได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ทุกที่ทุกเวลานะคะ ประกอบกับแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ มีบริการของภาครัฐถึง 149 บริการ สามารถตอบโจทย์ให้กับประชาชนอย่างเราได้นะคะ ถือว่าเป็นผู้ช่วยคนใหม่ให้กับประชาชนได้อย่างดีเลยนะคะ การติดต่อกับภาครัฐง่ายสะดวกนะคะ และก็รวดเร็วในยุค Digital ค่ะ
หลังจากที่ได้ทดลองใช้แอปทางรัฐแล้วอะค่ะ ทำให้ชีวิตของเราไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปเลยค่ะ ในการที่เราจะต้องทำธุระเกี่ยวกับภาครัฐ ยังช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกด้วยนะคะ แอปทางรัฐค่ะ เป็นเพียงแอปเดียวนะคะ ที่สามารถเข้าถึงบริการในส่วนของภาครัฐได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ การตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาล รวมถึงการตรวจสอบเงินสำหรับการอุดหนุนการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอีกด้วยนะคะ แอปพลิเคชันนะคะใช้งานง่ายมากๆ แค่มีบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ก็สามารถใช้แอปทางรัฐนี้ได้ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะแอปทางรัฐนะคะ ถือว่าเป็นแอปที่มีประโยชน์ต่อประชาชนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ชีวิตของเรานะคะไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ
เรียกได้ว่าแอปพลิเคชันทางรัฐ เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมบริการไว้เพื่อเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม และครอบคลุมทุกช่วงวัย ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในการให้บริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้บริการประชาชนทุกคนได้บนแพลตฟอร์มเดียว ง่ายจบครบทุกช่วงวัย ด้วยปลายนิ้วสัมผัส ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ